ผู้บัญชาการตำรวจภูธร ภาค ห้า แถลงข่าวการจับกุมกลุ่มวัยรุ่นคดีทำร้ายร่างกายในเขตพื้นที่อำเภอสารภี เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สำนักงานตำรวจภูธร ภาค ห้า โดยการอำนวยการของพลตำรวจโทกิตธาพลยี่สาครผู้บัญชาการตำรวจภูธร ภาค ห้า และนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ของสำนักงานตำรวจภูธร ภาค ห้า พันตำรวจเอกจิรภาสศักดิ์สูงผู้กำกับสภ.สารภี ได้มีการแถลงข่าวการจับกุมผู้ต้องหา คดีทำร้ายร่างกายเหตุเกิดในเขตท้องที่สารภี สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ สามนาฬิกาห้าสิบห้านาที เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สารภีได้รับแจ้งเหตุมีผู้ถูกกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายบริเวณถนนหน้าห้างหุ้นส่วนจำกัดบ้านอบอุ่นใจหมู่ที่หนึ่งตำบลชมพูอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ โดยถูกอาวุธมีดฟันได้รับบาดเจ็บจำนวนสองราย ทราบชื่อผู้บาดเจ็บชื่อนายวัชรพลโนทวงศ์อายุ ยี่สิบ ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า หมู่ เก้า ตำบลดงมะดะ อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย ได้รับบาดเจ็บบริเวณศีรษะ และอีกรายชื่อ เด็กชายกิติศักดิ์อายุ สิบสี่ ปี อยู่บ้านเลขที่ สี่สิบสี่ หมู่ เก้า ตำบลดงมะดะ อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณขาอาการสาหัส ทั้งสองถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ จากการสืบสวนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุมีการรวมกลุ่มกันจำนวนสองกลุ่มคือกลุ่มท้องที่จังหวัดลำพูน และกลุ่มแก๊งวัยรุ่นท้องที่ดอยหล่อ ได้นัดหมายกันบริเวณถนนเชียงใหม่ลำปางโดยเตรียมอาวุธมีดและระเบิดปิงปอง ที่ทำเอง เพื่อออกไปทำร้ายร่างกายของกลุ่มอริแก๊งหางดง ที่บริเวณถนนทางเลียบรถไฟ จนกระทั่งมาพบผู้บาดเจ็บทั้งสองขับขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมา จึงได้ร่วมกันทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บก่อนหลบหนีไป จากการสืบสวนขยายผล ทราบว่า มีผู้ร่วมกันทำร้ายร่างกายในครั้งนี้ รวมทั้งหมดแปดคน คือ หนึ่ง นายวัชรพันธ์หรือบัตยศนาสายอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี พักอยู่บ้านเลขที่ สามสิบเจ็ด หมู่ เจ็ด ตำบลต้นธง อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน สอง นายพานุวัฒน์หรือนนท์คาลาต้นอายุ สิบเก้า ปี พักอยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบเจ็ด หมู่ หนึ่ง ตำบลเวียงยอง อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน สาม นายวุฒิพงษ์ราวันอายุ สิบแปด ปี เป็นคนท้องที่จังหวัดลำพูน สี่ นายคำอ่องลุงก่ออายุ ยี่สิบสอง ปี อยู่บ้านเลขที่ห้าทับชหมู่หกตำบลเชียงดาวอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ห้า นายกันตภพมงคลอายุยี่สิบเอ็ดปีอยู่บ้านเลขที่สามสิบเก้าหมู่เก้าตำบลหางดงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ หก นาย รัชธร วงวงศธรอายุสิบหกปี ที่อยู่สี่ร้อยยี่สิบสี่หมู่สี่ตำบลต้นธงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน เจ็ด นายณัฐวุฒิหรือป๋อทามันอายุยี่สิบปี พักอยู่บ้านเลขที่สี่สิบแปดหมู่สองตำบลต้นธงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน และแปด นายณัฐวิทย์ธงวิชัยอายุยี่สิบเจ็ดปี พักอยู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามหมู่แปดตำบลต้นธงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน และยึดของกลางมีหนึ่งเสื้อผ้าที่ผู้ต้องหาสวมใส่ในวันที่เกิดเหตุ จำนวนเจ็ดรายการ สอง รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า รุ่น อาร์ สิบห้า สีดำหมายเลขทะเบียนหนึ่งกงสองศูนย์สี่เก้าลำพูนคันที่ใช้ก่อเหตุ สาม รถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่น พี ซี เอ็กซ์ สีเทาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนคันที่ใช้ก่อเหตุ และสี่อาวุธมีดที่ใช้ก่อเหตุจำนวนสองด้าม จึงยึดของกลางทั้งหมดและนำตัวผู้ต้องหาทั้งแปดรายดำเนินคดีตามกฎหมายบ้านเมืองกันต่อไป
สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ จาก ที่ก่อนหน้านี้นะฮะก็ได้มี แก๊งอันธพาลนะครับ มีทั้งคนเมืองคนต่างถิ่นแล้วก็ชนเผ่านะครับมารวมตัวกัน นะครับตั้งกลุ่มแก๊ง ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งทางเรารวบรวมได้ ประมาณสิบเจ็ด สิบเจ็ดกลุ่มสิบเจ็ด สิบเจ็ดแก๊งนะฮะแล้วก็ได้มีการรวมตัวกัน มั่วสุมนะฮะก่อเหตุ นะครับตามจุดต่างๆในเขต ที่ตัวเองอยู่นะครับในอำเภอต่างๆนะครับ เบื้องต้นก็ตีกันเองระหว่างกลุ่มแก๊งก่อน นะฮะแล้วก็ขยายวงนะครับไปทำร้ายร่างกายผู้บริสุทธิ์ นะครับไปทำร้ายร่างกาย นักท่องเที่ยวนะครับ ก็เกิดทำให้เกิดความปั่นป่วน มาสักช่วงหนึ่ง ในช่วงระยะเวลาประมาณ หนึ่งเดือนเมื่อประมาณสักสี่ห้าเดือนที่แล้ว นะครับ ทางตำรวจภูธร ภาคห้าเนี่ยเห็นความสำคัญนะครับเกี่ยว กับเรื่องความสงบสุขของของคนเชียงใหม่แล้วก็ ตลอดจนนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวเชียงใหม่นะครับเราก็ได้ร่วมมือกัน ในส่วนของตำรวจภูธร ภาคห้า สี่ภาคห้า จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดลำพูน ก็ ร่วมมือกันเปิดยุทธการบุกบ้านนะครับทั้งเชียงใหม่แล้วก็ลำพูน แล้วก็ขึ้นบัญชี กลุ่มแก๊งต่างๆนะฮะ หลักๆก็เป็นสิบห้าเอ้ยสิบเจ็ดบวกสองนะครับเอ้ยสิบเจ็ดบวกสามประมาณยี่สิบแก๊งหลักๆประมาณสิบเจ็ดแก๊งนะครับ ก็มีการจับกุม นะครับจับกุมส่วนใหญ่ อยู่ในเรือนจำอยู่ในสถานพินิจ นะครับบางส่วน ก็สลาย สลายกลุ่มไปแล้วแล้วแล้วหลายกลุ่มนะครับ อย่างเหตุเนี้ยนะครับก็เป็นเป็นสมาชิก ของกลุ่มโซฮอตเดิมเนี่ยซึ่งตั้งแก๊งอยู่ในหางดงซึ่งปัจจุบันกลุ่มโซฮอตก็ก็หลบหนีนะครับเปลี่ยนชื่อกลุ่มหลบหนีกระจายแต่กระจายไปไปตั้งกลุ่มใหม่ในอำเภอหางดง สาเหตุมันก็เกิดจากหนึ่งในกลุ่ม โซฮอตนะฮะนะครับเป็นคนชนเผ่า อำเภอเชียงดาวซึ่งแต่ก่อนอยู่ในกลุ่มโซฮอต ชื่อนายคำอ่อง นายคำอ่องอายุยี่สิบสองปีคนเชียงดาวนะครับหลังจาก กลุ่มโซฮอตนี่ละลายไปแล้วนะครับก็ ก็หลบไปอยู่ที่ จังหวัดลำพูน นะครับจังหวัดลำพูนจังหวัดลำพูนก็มีกลุ่ม ชื่อกลุ่มเยาวราชลำพูน ซึ่งซึ่งทางผู้การลำพูนกลุ่มนี้ก็ได้ทำการจับกุม มาหลายครั้งแล้ว นะครับครั้งแรกเมื่อพฤศจิกายนหกหกก็ได้มีเหตุ ยิง วัยรุ่นเสียชีวิตนะครับทางลำพูนก็จับไปรอบหนึ่งแต่ก็ยังมีการรวมตัวของกลุ่มเยาวราชลำพูนอยู่นะครับ ในคำออกเนี่ยก่อนที่จะย้ายไปอยู่กลุ่มเยาวราชก็ได้มีปัญหากันกับกลุ่มโซฮอตเดิม กับคนชื่อเติ้ลนะฮะ นะครับพอ ก็ย้ายไปอยู่ทางนู้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็เนื่องจากมีปัญหาก็ได้มีการนัดเคลียร์ปัญหากัน นะครับในวันที่สิบเอ็ด สิงหาที่ผ่านมาช่วงดึกช่วงประมาณตีสามนะครับก็นัดกันกับกลุ่ม กลุ่ม โซฮอตซึ่งตอนนี้กลายเป็นกลุ่มวัยรุ่น นะครับในอำเภอหางดงนะครับก็มีการนัดเคลียร์ปัญหากัน นะครับในคำออกเนี่ยก็ ก็ได้ชวน พรรคพวกนะฮะทั้งในกลุ่มเยาวราช กลุ่มเยาวราชก็มีหัวหน้ากลุ่มชื่อนายวัชรพันธ์นะครับเป็นคนลำพูนอายุยี่สิบเอ็ดปีในกลุ่มนี้มีแปดคน แล้วก็ไปชวนเพื่อนกลุ่มดอยหล่ออีกสองคน รวมเป็นสิบคนนะครับก็นัดรอกันอยู่ ที่ถนนเชียงใหม่ลำปางหน้าห้างไทยวัสดุ นะครับพอตีสามพอถึงตีสามยี่สิบห้า จังหวะนั้นผู้เสียหายเป็นเด็กสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มาเป็นคนแม่ลาวเชียงรายนะครับอายุ อายุแค่ยี่สิบปีกับสิบสี่ปี นะครับก็ขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาเที่ยวเชียงใหม่ตามปกติมาเจอ ไอ้กลุ่มนี้รอดักที่จะเจอกลุ่มหางดงอยู่ นะครับก็เข้าใจผิดว่าเป็นกลุ่ม กลุ่มหางดงนะฮะก็ไล่ใช้อาวุธอาวุธมีดนะฮะเป็นเป็นมีดมีดมีดพระแล้วก็เป็นมีดซามูไรสั้นเนี่ยนะครับดักทำร้ายทั้งสองคนนะครับได้รับบาดเจ็บสาหัส นะครับยังอยู่โรงพยาบาลมหาราชเลยนะครับ นะครับหลังเจ็บทั้งสองคนคนหนึ่งสาหัสคนหนึ่งบาดเจ็บที่หัวถูกฟันอีกคนถูกฟันขาต้องเข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาล นะครับทางตำรวจ ภูธร ภาคห้านะฮะเราเพิ่งได้รับรางวัล นะครับจากเว็บไซต์ไม่ทราบว่าท่านสื่อมวลชนพอทราบหลังจากที่เหตุต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยเราได้จับกุมในร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเมื่อช่วงสองสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็มีเว็บไซต์ การท่องเที่ยว ของอเมริกาซึ่งได้เปิดมานานหลายสิบปีแล้วนะครับก็ได้ประเมินความปลอดภัยของจังหวัดเชียงใหม่ นะครับเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ปลอดภัย มากที่สุดนะครับสูงสุด สูงสุด ในอาเซียนนะครับ เราไม่ต้องเทียบจากประเทศไหนเราเทียบจากสิงคโปร์ นะครับเขาประเมินว่าในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยความปลอดภัย ของนักท่องเที่ยวเนี่ยสูงสุดมากกว่าไปเที่ยวสิงคโปร์อีกดังนั้นพวกเรายังภูมิใจ นะครับ พอยังไม่ทันเท่าไหร่แค่ไม่ถึงสองสัปดาห์ก็เกิดเหตุที่สารภีขึ้นนะครับ ผมร่วมกับท่านรองวีรชนท่านผู้การเชียงใหม่และท่านผู้การ ลำพูนก็ร่วมมือกันนะครับ ก็ ติดตามจับกุมตัว นะครับนายวัชรพันธ์หัวหน้าแก๊ง แล้วก็นายคำอ่องเนี่ยได้ทั้งที่ลำพูนที่เชียงดาวที่เวียงแหง นะครับได้ทั้งหมด นะครับแปดคนได้ทั้งแก๊งเลยนะครับไอ้แก๊งนี้ก็เคยก่อเหตุ ก่อเหตุเมื่อปีหกหกคดีฆ่าที่ลำพูนมาแล้วนะเราได้ทั้งแก๊ง นะครับก็ตอนนี้เหลือที่ดอยหล่อมีเพื่อนของคำอ่องอีกสองคนเรารู้ชื่อแล้วนะฮะกำลังหนีอยู่กำลังติดตามจับกุมตัวตอนนี้ได้แปดในสิบ นะครับก็ก็ ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็ ก็พยายามปราม ปรามกลุ่มแก๊ง ต่างๆนะครับเพื่อให้ชาวเชียงใหม่เนี่ยกลับมามีความสงบร่มเย็นนะครับทำมาหากินนักท่องเที่ยวจะได้มาเที่ยวจะได้คนเชียงใหม่จะได้มีเงินนะครับไปใช้จ่ายนะครับเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นผลงานแล้วก็เราก็ได้ของกลางมาเป็นรถจักรยานยนต์สองคันนะครับแล้วก็เสื้อผ้าต่างๆวันที่ก่อเหตุนะครับเราได้มาทั้งหมดนะครับ ครับหนึ่ง ครับ ลงเครื่องมามาแถลงข่าวเลยนะ ทัน ทัน พรุ่งนี้พรุ่งนี้เย็น มาเชียงเชียงราย ทันทัน การขั้นเด็ดขาดนะครับสมัยก่อนขั้นเด็ดขาดของตำรวจคงก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับปัจจุบันขั้นเด็ดขาดตำรวจนะครับก็จะดำเนินคดีข้อหาหนัก นะครับทรัพย์สินที่ใช้ในการกระทำความผิดอย่างเช่นรถจักรยานยนต์เนี่ยจะต้องริบหมดเลยนะครับเป็นรถของผู้ปกครอง ก็ต้องก็ต้องริบนำมาใช้กันในการกระทำความผิดนะครับรวมตลอดถึงดำเนินคดีกับผู้ปกครองด้วยถ้าเกิดว่าลูกหลานเนี่ยมากระทำความผิด ข้อหาเด็กทั้งคู่เนี่ย แจ้งข้อหาพยายามฆ่า นะครับจะยกเลิกละเด็กไม่สนใจสมัยก่อนอาจจะเห็นใจคิดว่าเป็นเด็กนะครับ ก็จะแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายสาหัสแต่ว่าผมสั่งการแล้วให้แจ้งข้อหาหนักเป็นพยายามฆ่านะครับ
ท่านครับถ้าเรายึดทรัพย์สินของผู้กระทำความผิดเนี่ยขั้นตอนต่อไปต้องถึงถึงที่สุดแล้วก็มีการประมูลหรืออะไรทรัพย์สินของของผู้ต้องหาหรือไม่ครับยังไงครับ
นะครับทรัพย์สิน ที่ ยึดทั้งหมดเนี่ยตกเป็นของแผ่นดินนะครับ
ของดิน
นะครับก็จะฝาก ก็จะฝากฝากพี่น้องสื่อมวลชนช่วยช่วยประชาสัมพันธ์นะครับอยากที่อยากมาให้จริงๆเนี่ยตอนเกิดเหตุ ค่อนข้างเงียบเพราะเกิดเหตุตอนดึกนะฮะเราก็ไม่มีใครทราบผมก็มาทราบวันรุ่งขึ้น นะครับแต่ว่าเหตุเนี่ยมันเกิดจากกลุ่มแก๊ง เดิมที่สลายไปแล้วนะครับไปรวมกับแก๊งที่ลำพูนแล้วก็มาก่อเหตุกับเด็กผู้บริสุทธิ์นะครับพวกนี้มันก็จะเป็นสเต็ปหนึ่งก็ จับกลุ่มตีกันเอง พอตีกันเองเสร็จปุ๊บก็ขยับมาตีผู้บริสุทธิ์ นะฮะมาตีประชาชนแล้วก็มาตีนักท่องเที่ยวมันก็กระทบเป็นวงลูปนะครับเราจะต้องตัดตอนตั้งแต่แรกนะครับในส่วนของภาคห้าท่านผู้การเชียงใหม่ท่านผู้การลำพูนก็เดี๋ยวไปอัปเดต อัปเดตพวกแก๊งเนี่ยเข้าบัญชีอันธพาลเพิ่มเติมครับ
ตอนนี้เราขึ้นบัญชีมีทั้งหมดกี่แก๊งครับท่าน
ตอนนี้ขึ้นบัญชีมีทั้งหมดยี่สิบ ยี่สิบ
สมาชิกเยอะไหมครับท่าน
ครับ สมาชิกไม่เยอะฮะถูกจับไปหมดแล้ว ถูกจับเราเราก่อเหตุประมาณสักเจ็ดแปดครั้งเนี่ยเราจับได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ดำเนินคดีไปสักประมาณสักสามสิบสี่สิบคนละ
ยังมีเครือข่ายที่อยู่ใต้ดินที่เราต้องสืบตามขยายผลไหมครับ
ไม่ไม่ไอ้พวกนี้มันไม่ใช่ถึงขนาดใต้ดินมันก็ก็คือจริงๆเห็นหน้าตาแล้วก็จริงๆก็เป็นลูกหลานของเราเนี่ยอายุสิบสามสิบสี่ นะฮะส่วนใหญ่ร้อยละเก้าสิบไม่เกินยี่สิบ เราเราเห็นเป็นแก๊งเนี่ยจริงๆพอมาเจอ มันคือเด็กเราอ่อนทั้งนั้นเลยนะครับ
ก็คือไม่มี
ก็หัวหน้าแก๊งหัวหน้าแก๊งของลำพูนที่เป็นหัวหน้าแก๊งเยาวราชก็อายุยี่สิบเอ็ดหัวหน้าแก๊งอายุยี่สิบยี่สิบเอ็ด หัวหน้าแก๊งของเชียงใหม่อายุยี่สิบสอง สมาชิกก็อยู่ประมาณเนี่ยสิบสามสิบสี่สิบห้าก็ประมาณนี้นะฮะก็เป็นลูกๆหลานๆทั้งนั้นนะครับ
หมายถึงว่าอาจจะมีผู้อิทธิพลบนหนุนหลังคือเมื่อประกาศศักดาแล้วไม่ไม่มีใช่ไหมฮะ
ไม่มี ไม่มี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  ก็ไปรวมตัวตามเด็กวัยรุ่นเท่านั้นเอง
แรง แรงจูงใจที่เขารวมกลุ่มกระทำความผิดนี่มาจากสาเหตุอะไร
ก็คือ คึกคะนองรวมกลุ่มโดย โดยพวกวัยรุ่นพอถึง อายุหนึ่งเนี่ยเลยยี่สิบกว่าก็ต่างคนก็ต่าง ผมเชื่อไปทำมาหากินละนะครับก็จะมีอยู่ในช่วงอายุระหว่างสิบห้าปีถึงยี่สิบปีรอยต่อประมาณนี้ก็จะฝากผู้ปกครองไปดูบุตรหลานของตัวเองด้วยนะครับจะเดือดร้อนถึงตัวเองนะครับ เอาลูกหลานไปเรียนหนังสือเถอะอย่าให้มารวมกลุ่มนะครับ เดี๋ยวในส่วนของท่านนายกรัฐมนตรีกำลังประสานนะครับไม่ไม่ไม่วันพรุ่งนี้ตอนเย็นตอนท่านมาถึง ก็ เเป็นวันที่สิบหกช่วงเช้าแต่ว่าจะจะจะประสานส่วนเกี่ยวข้องให้ให้ให้มา เย็นนี้นะครับงั้นถ้าเกิดว่าเป็นพรุ่งนี้เย็นก็ต้องเตรียมตัวตั้งแต่วันพรุ่งนี้บ่ายสาม นะครับครับขอบคุณครับ
ครับ <laughs>
หน้ามันหักหน้ามันหักนี่ฟันฟันสุดอกพกพา นี่ไม่สั้นเลยนะ นี่ไม่สั้นนะ
แล้วหัวหน้าแก๊งมันตัวอ้วนหรือตัวผอมอะ
ไอ้ ไอ้หัวหน้าแก๊งไอ้วัชรพันธ์โอ้
เขาอ้วนเขาอ้วนกับไอ้บาสไอ้บาส
อ้วนอ้วน
ดูเกมตัวใหญ่
ไอ้บาสไอ้บาสยี่สิบเอ็ดปี
เนี่ยตัวไอ้บาสเนี่ยตัวใหญ่เนี่ย
ไอ้บาสยี่สิบเอ็ดปี ไอ้บาสยี่สิบเอ็ดปีส่วนไอ้คำอ่องเนี่ยซึ่งอยู่โซฮอตเดิมเนี่ยที่เขาไปเข้ากลุ่มไอ้บาสเนี่ยอายุยี่สิบสอง เป็นเป็นเป็นพวกชนเผ่าอยู่เชียงดาว
คือมันฟันจนมีดดาบอะไรหักแล้ว
ครับ
พวกต่างด้าวเนี่ยเดี๋ยวพ้นโทษมานี่ผลักดันออกเลย
ต่างด้าว นะฮะต่างด้าวพวกที่เป็นต่างด้าวก็ผลักดัน
นโยบาย ไม่ได้ทำงานแล้ว
ครับ
แล้วเหยื่อที่ถูกทำร้ายนี่เป็นผู้บริสุทธิ์ใช่ไหมครับท่าน
เป็นผู้บริสุทธิ์เด็กวัยรุ่นก็มาเที่ยว
ไม่
ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยว
เชียงใหม่ ไม่ได้เกี่ยวเลย เป็นเด็กอายุสิบสี่เอง
ตอนนี้เคอร์ฟิวยังใช้บังคับอยู่ไหม
สิบสี่ปี ตอนนี้
ครับอยู่มันไม่ใช่เคอร์ฟิวครับถ้าถ้าออกมาเนี่ยเราตรวจทุกคืนนะครับถ้าเกิดว่าเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีออกนอกบ้านมานะครับเราก็เชิญผู้ปกครองมาพบ นะครับเพื่อสอบถามถ้าเกิดว่าเขามาซื้อของมาไปเรียนหนังสือไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดรวมกลุ่มกันขี่รถเนี่ยนะครับผู้ปกครองต้องมารับทราบนะครับถ้าว่ากล่าวตักเตือนไปแล้วคุยไปแล้วแล้วก็ยังปล่อยปละละเลยก็ต้องดำเนินคดี นะครับ
นโยบายท่านผู้จัดการแก้ปัญหามันมันรวย มันแบ่งหน้าที่มันทำเออทำหน้าที่อะไรมันแบ่งหน้าที่ อ๋อลิฟต์นะลิฟต์รถลิฟต์ ลิฟต์ลิฟต์เออ ลิฟต์
ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยม ธนรักษ์ศรีบุญเรือง ศูนย์ข่าวภาคเหนือ รายงาน